เมื่อเช้ามืดนี้ ฉันเห็นโจรแต่งชุดสีดำมาขโมยเงินส่วนกลางของหมู่บ้านเราไป
ตำรวจยังไม่พบเบาะแสเลย
น่ากลัวมากเลยค่ะเราจะทำยังไงทีนี้
ทำไมทำได้ลงคอ
เราจะทำยังไงดีน้ำหวาน ยายกลัวโจรกลับมาอีกจัง
ทุกคนไม่ต้องห่วงกันนะคะ น้ำหวานรู้แล้วค่ะ ว่าจะช่วยยังไง
ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนมาก โลบอกพอจะช่วยคนในหมู่บ้านตามหาโจรได้ไหมจ๊ะ
เอางี้ไหมน้ำหวาน เราไปตามจับโจรแล้วเอาเงินมาเป็นของเราดีกว่า
ทำไมคิดงั้นล่ะ อย่าเลย ชาวบ้านเดือดร้อนกัน เราต้องช่วยคนที่เดือดร้อนสิ เราไม่ควรทุจริตเองนะ
ได้เลย จากที่โลบอกสแกนข้อมูล เลยได้พบเบาะแสคนร้ายมานิดหน่อย เดี๋ยวโลบอกจะออกตามหาเอง พิกัดคนร้ายก็เหมือนมาทางนี้นะ หรือเราคำนวณอะไรผิดพลาด